สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะเจอกับน้องเอมี่กันแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สาขาสุวินทวงศ์ค่ะ และเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้จะเจอกับน้องเอมี่ เอมี่ขออนุญาตอัปเดตรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งเข้าใหม่ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรุ่น Toyota Fortuner สองจุดแปด TRD Sportivo ตัว Sigma โฟร์ ค่ะ ขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นท็อปสุดแล้วนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์เนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่นโลค่ะ ราคาเนี่ยไม่ข้าม เก้าแสน นะ คาดการอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้นะคะ ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยค่ะพี่จ๋านะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้เป็นรถตัวท็อป ป้ายแดงเปิดห้างมาตัวนี้ราคาเนี่ยประมาณ หนึ่งล้านแปดแสน บาทเลยทีเดียวนะคะ วันนี้มือสองเหลือ แปดเก้าเก้า ราคาหายไปแล้วมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใครที่สนใจนะคะเล็งหาตามหารถครอบครัวตัวท็อปสภาพดี บอกเลยว่าคันนี้อีกหนึ่งคันที่น่าสนใจค่ะ เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล รถอายุ เจ็ด ปี เข้าศูนย์ตรงเป๊ะทุกระยะนะคะ สภาพสวยเกรด เอ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำกลับสีกอไมล์ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อหาน้องเอมี่ได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างใต้คลิปนะคะ เบอร์เอมี่ add ไลน์ได้ หรือคลิกด้านล่างใต้คลิปได้เลย มีลิงก์ไลน์เอมี่อยู่ค่ะ มาค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่ชมรายละเอียดตัวรถรอบคันไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เพิ่งซื้อเข้ามาเมื่อกี้เลย ยังไม่ได้เก็บงาน ยังไม่ได้ปรับสภาพ ยังไม่ได้ทำสปา ซึ่งเป็นรถเข้าใหม่ที่สภาพแรกเข้าเลยค่ะ ตัวไฟหน้าเป็นไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์ bi-beam แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ค่ะ กระจังหน้าหน้าด้านหน้าเป็นกระจังหน้ารมดำพร้อมโลโก้ TRD แดงอย่างนี้เลย ป้ายทะเบียนอันนี้เจ้าของเดิมขอคืนนะคะ เอมี่ก็เลยไม่ได้ติดป้ายนะคะ แต่ว่าใครสนใจแคปตัวรถทักหาเอมี่ได้เลยนะคะว่า TRD สีดำตัวท็อปนะคันนี้ เนี่ยดูสภาพแรกเข้าแทบจะไม่ต้องเก็บงานเลยค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์มากๆ ในส่วนของตัวล้อแม็กคันนี้นะคะเป็นล้อแม็กอลลอยของ TRD ตรงรุ่นขอบ ยี่สิบ ค่ะพี่ แม็กดำสวยมากคันนี้ เหมาะกับตัวรถสีดำมากๆ มาพร้อมกับตัวยางค่ะ ยางเป็นยี่ห้อ Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะนะคะ นี่พี่ดูสภาพยาง ยาง Bridgestone ปี ยี่สิบสอง ปลายปีนะคะ สภาพยางถือว่าอยู่ในเข้าอ่าอยู่ในขั้นที่สมบูรณ์ และช่วงล่างต่างๆทุกอย่างยังโอ้โหเดิมโอเคหมดเลย ช่วงล่างดีไม่มีสนิม รถคันนี้ใช้งานในกรุงเทพนะคะ ไม่เคยวิ่งในพื้นที่น้ำเค็มนะคะ สามารถตรวจสอบเล่มจริงเราได้เลย ตอนนี้เรามีเล่มที่บริษัทแล้วค่ะ ตัวรถสวยงามนะคะ กระจกมองข้าง พับปรับเก็บไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวค่ะ สีดำดุๆเลยคันนี้ด้ามเปิดประตูก็เป็นสีดำนะคะ แล้วก็เนี่ยให้ดูฟิล์มลามิน่ารอบคันนะคะ กระจกเดิมโตโยต้าเม็ดอาร์คต่างๆทุกอย่างตรงนี้ยังคงสภาพเดิมอยู่ ตัวรถสวย body เดิมสวยนะคะ ภายในเป็นดำแดง TRD ตรงรุ่นเลยคันนี้นะคะ ให้ดูโครงสร้างนี่เสาบี เห็นไหมคะเสา B คือ เลิศมากเดิม นะคะเดิมหมดคันนี้ ภายในให้ดูค่ะนี่เบาะ เบาะหนัง two-tone ดำแดงค่ะนะคะแล้วก็ปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยต่างๆทุกอย่างยังคงสภาพเดิมจากศูนย์นะคะรับประกันโครงสร้างแล้วก็ชุดลำโพง เจ บี แอล รอบคันที่ได้มาเฉพาะในตัว TRD ที่เป็นตัวท็อปเท่านั้นนะคะ ให้ดูรอบคันสภาพเนียนมากคันนี้นี่ เห็นไหมคะกระจกเดิมทุกบาน ตัวรถสวยค่ะเนียนกริบเลยคันนี้สนใจก็ลองมาดูรถตัวจริงกันได้เลยนะคะภายในสวยภายนอกสวยเดิมสภาพดี นี่ให้ดู ล้อแม็กขอบยี่สิบทั้งสี่ล้อนะคะแม็กเดิมโรงงานแม็กไม่มีรอยแตกไม่ซ่อมไม่ดุ้งตัวรถถือว่าโอเคเลยนะสภาพแรกเข้ารถเข้าใหม่ที่เราเพิ่งซื้อเข้ามาวันนี้ที่เพชรยนต์นะคะด้านหลังไฟท้ายเป็นตัว แอล อี ดี Light Guiding เส้นคมสวยงามมากๆไฟท้ายพี่ดูดิแนบชิดสนิทกับชุดสีรถนะคะไม่มีร่องรอยแตกร้าวไม่มีรอยน้ำรั่วน้ำซึมสภาพดี และดูโครงสร้างเนี่ยการชนด้านหลัง ตัวสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่สามค่ะคันนี้ให้ดู นี่ค่ะนะคะ เนียนกริปนะได้รถสวยคุณภาพดีหนึ่งคันน่าสนใจมากๆใครที่สนใจนะคะอยากได้จับจองกันได้เลยค่ะคันนี้นะคะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทราคาไม่ข้ามนี้แน่นอนค่ะนะคะ สนใจก็ลองเดินทางเข้ามาชมรถตัวจริงกันได้เลยเปิดทุกวันเลยนะเพชรยนต์ไม่มีวันหยุดค่ะนี่พี่ดูภายในภายนอกสภาพตัวรถสวยสมบูรณ์นะคะโครงสร้างหน้าหลังเดิมโรงงานค่ะ เห็นไหมคะนี่เดิมหมดเลยฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะโครงสร้างเนียนกริบเลยทั้งหน้าทั้งหลัง ให้ดูค่ะเนี่ยเม็ดอาร์ทุกอย่างกระจกด้านหลังก็เดิมโตโยต้า ไฟส่อง TRD ด้านบนก็ โอเคนะพร้อมใช้คันนี้ในงบราคาอยู่ที่ตั้งขายอยู่ที่ แปดเก้าเก้า ราคานี้พี่ฟรีดาวได้เลยนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นถูกๆสองบาทกว่าเท่านั้นขอแค่ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะผ่อนตรงนะคะเกินปีก็รับดอกเบี้ยพิเศษแคมเปญดีๆอย่างนี้ไปกันได้เลยค่ะนะคะนี่ให้ดู กระจกเดิมโตโยต้าทุกบานค่ะนะคะตอนนี้เราอยู่ในโซนของตัวด้านหลังเป็นรถเข้าใหม่ นี่ค่ะภายใน ให้ดูนะคะสภาพไร้รอยจริงๆนะคะเจ้าของเดิมดูแลรักษาค่อนข้างดีนะรถมือเดียวนะคะเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นโลเข้าศูนย์ตรงเป๊ะทุกระยะนะคะช่วงล่างแน่นหนึบ เสริมมาด้วยโช้คแดง TRD ตรงรุ่นทั้งสี่ล้อเลย นะคะ สนใจก็ลองมาดูตัวจริงกันได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านะที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะทักหาเอมมี่ได้เลยนะคะนี่กระจกเดิมทุกบานโครงสร้างเป็นอาร์คือเดิมเนียนหมด กระจกทั้งสี่บานเป็นปรับออโต้ทั้งหมดเลยนะคะตัวระบบ central lock กระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้าแล้วก็เนี่ยเสา B ฝั่งคนขับ น็อตไม่มีแกะไม่มีถอดโครงสร้างสวยมาก นะคะกันรอยยังไม่ลอกเลยเนี่ยตรงนี้ เดี๋ยวเอมมี่ขออนุญาตนะคะขึ้นด้านในแล้วก็สตาร์ทกดปุ่ม Engine Start เหยียบเบรกได้เลยค่ะ นี่ คันนี้นะคะหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยแสดงผลดิจิตอลค่ะ ที อาร์ ดี แดงนะคะแล้วก็ ให้ดูเลขไมล์ไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน โลนะคะ ลองเฉลี่ยหารดูถือว่าวิ่งใช้งานปกติไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะคะรถเจ็ดปี ชุดลำโพง เจ บี แอล นะคะที่ได้มาเฉพาะในรุ่น ที อาร์ ดี เท่านั้นแล้วก็หน้าจอทัชสกรีนเป็นของเดิม Toyota มีระบบ Navigator นะคะเป็นระบบแผนที่นำทางแม่นยำคือมีมาให้เรียบร้อยแล้วเชื่อมต่อบลูทูธได้แผ่น ซี ดี ใส่ได้นะคะแล้วก็มีกล้องถอยให้เรียบร้อยนี่ แอร์เป็นแอร์ระบบออโต้ดิจิตอลค่ะ เกียร์ โฟร์ wheel ตรงนี้นะคะใช้งานได้ตัวช่วยทางลงลาดชัน นะคะคอนโซลกลาง Kevlar เกียร์ระบบอัตโนมัติหก speed นะเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดโหมด Eco โหมด Power Mode ชอบโหมดไหนก็จัดกันได้เลย อ่าภายในพี่ดู ไฟสองหน้าเป็น แอล อี ดี นะคะแล้วก็มีช่องเก็บแว่นตรงนี้นี่ รถเข้าใหม่อ่ะนะคะรถเข้าใหม่ นะสวยมากคอนโซลกลางทุกอย่าง ดีนะคะลงตัวเลยพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction มีตัว paddle shift นะคะเกียร์มือนี่แล้วก็ตัวระบบ cruise control ค่ะนะคะตัวล็อกความเร็วนี่ตรงนี้ สนใจก็ลองเดินทางกันเข้ามาดูกันค่ะพี่จ๋านะมาหาเอมมี่ได้เลยที่เพชรยนต์นะคะสาขาสุวินทวงศ์ add ไลน์กันมาได้ทักแชท add ไลน์กันมาได้เลยขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อนหรือว่า location ร้านก็ยินดีมากๆค่ะนะคะขอแค่ลูกค้าเนี่ยนึกถึงเอมมี่ก็พอนะไปเดี๋ยวเอมมี่พาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันค่ะ มาค่ะนะคะเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะเป็นเครื่องยนต์ท็อปสุดแล้วของตัวดีเซลนะคะเครื่องยนต์นี่พละกำลังการส่งตัวค่อนข้างดีเลยรุ่นนี้แรงม้าให้มาถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าแรงบิดเนี่ยประมาณเกือบๆสี่ร้อยนิวตันเมตรนะคะพละกำลังการส่งตัวโคตร สุดๆและดีมากๆขึ้นเหนือล่องใต้ได้สบายๆใครที่หารถไว้ใช้งานขับต่างจังหวัดบ่อยๆถือว่ารุ่นนี้อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจค่ะนะคะเครื่องยนต์เดิมน้ำมันเครื่องของเหลวเปลี่ยนถ่ายตามรอบลูกค้าสบายใจได้เลยค่ะคันนี้เข้าศูนย์โตโยต้าตรงเป๊ะตลอดแน่นอนค่ะแผ่นเพจนี่ เพจเดิมนะคะโรงงานนะไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะให้ดูใกล้ๆ โครงสร้างสวยเนียนกริบนะคะฝาเม็ดอาร์ทุกอย่างฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะสภาพโอเคสมบูรณ์มากๆเผื่อใครสนใจนะคะตามหาเนี่ยจัดจัดกันได้เลยค่ะพี่ไม่ต้องไม่ต้องพูดเยอะเลยรถสวยแน่นอนคันนี้ นี่ค่ะ ต่างๆทุกอย่างปั๊มเบรก นะน็อตยึดไฟหน้า ให้ดูคาน นะคะเรารับประกันเรื่องตัวโครงสร้างมีการตรวจ inspection ให้สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดซึ่งคุณลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะเรื่องคุณภาพตัวรถที่เพชรยนต์เราคัดสรรเข้ามาให้ ฝากระโปรงเดิมทุกอย่างเดิมหมด นะคะก็ลองเดินทางกันเข้ามาดูกันได้เลยนะช่วงเสาร์อาทิตย์นี้วันหยุดใครว่างก็ติดต่อหาเอมี่ได้เลยค่ะหรือวันธรรมดาก็เปิดทุกวันเลยนะคะใครที่สนใจต้องรีบจองแล้วนะคะ เป็นไงกันบ้างคะกับรถที่มี่รีวิวไปนะคะสำหรับรุ่นนี้ Toyota Fortuner สองจุดแปด TRD Sportivo ตัว Sigma โฟร์ ค่ะขับเคลื่อนสี่ล้อท็อปสุดสีดำดุมากๆโหใครขับรุ่นนี้บอกเลยว่าดูมีภูมิฐานแน่นอน คันนี้นะคะตัวรถปี สองพันสิบแปดนะคะเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล กับราคาตั้งขายเนี่ยไม่ข้าม เก้าแสน แน่นอนนะคันนี้ตั้งขายประมาณ แปดเก้าเก้า ราคาคาดการณ์ประมาณนี้นะถ้าเกิดตั้งราคาถูกกว่านี้เอมี่จะแจ้งให้ทราบนะคะว่ารถเพิ่งซื้อเข้ามาเลยยังไม่ได้ราคาจากบริษัทค่ะสนใจคันนี้นะคะฟรีดาวน์ได้เลยออกรถศูนย์บาทผ่อน หมื่นห้าพัน นะคะหรือใครสนใจซื้อสดก็ลองเข้ามาคุยเงื่อนไขนะรายละเอียดกันได้เลยค่ะโทรหาเอมี่ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก เบอร์เอมี่ทักแชท add ไลน์กันได้เลยค่ะนะคะก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ให้ด้วยนะคะจะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ